เลขดัง เซียมซีพระยาพิชัยดาบหัก จ๊ะนงผณี เปิดให้ดูเต็มๆงวดหนึ่งมีนาคม หกสิบเจ็ด มีมาให้คอหวยได้คึกคักกันอีกแล้ว สำหรับเลขดังเลขเด็ดจากคนบันเทิงที่ถูกนำมาแบ่งปันให้บรรดานักลุ้นนักเสี่ยงโชคได้เก็บไปเป็นแนวทางในวันออกสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่หนึ่งมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เช่นเดียวกับศิลปินลูกทุ่งซุปตาจ๊ะนงผณีมหาไทยที่ได้นำเอาภาพบรรยากาศในตอนที่เจ้าตัวเดินทางไปกราบสักการบูชาพระยาพิชัยดาบหักจังหวัดอุตรดิตถ์มาแชร์ผ่านอินสตาแกรม เจ เจ เอ็น โอ เอ็น จี พี เอ เอ็น อี อี พร้อมกับระบุแคปชั่น ฉันนี่แหละ ลูกหลานพ่อพระยาพิชัยดาหักคุณแม่เป็นคนบ้านวังกะพีอำเภอเมืองจังหวัดอุตรดิตถ์ซึ่งก็มีแฟนๆเข้ามาร่วมคอมเมนต์แสดงความเห็นอย่างล้นหลามอาทิสาธุนะคะแม่ ลูกหลานท่านพ่อเหมือนกันค่ะ คนบ้านเดียวกัน สาธุค่ะสาธุ ท่านพ่อศักดิ์สิทธิ์ค่ะโดยเฉพาะลูกหลานท่านท่านพ่อให้ตามคำขอจริงค่ะ ขออนุโมทนาสาธุค่ะ และอื่นๆ ขณะที่ทางฝากฝั่งของบรรดาคอหวยก็ดูจะตื่นตาตื่นใจกับโพสต์ดังกล่าวอยู่ไม่น้อยเช่นกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับภาพถ่ายเซียมซีตัวเลขห้า หนึ่ง และสิบหก บางคอมเมนต์ก็มองว่าเป็นเจ็ดสิบหก ที่ต้องขอบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งสีสันสำหรับคนรักตัวเลขที่ชวนให้ตาลุกวาวจริงๆ